ขายดีมากค่ะ ยอดขายคือพุ่งขึ้นได้ดีมากเลยนะคะ โชคดีที่สั่งจองเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
ท่านอาจารย์ไพโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีที่ได้รู้จักค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอันนี้พี่กวางตุ้งกับสามีนะคะค่ะเป็นชาวญี่ปุ่นค่ะ
กวางตุ้ง
はい、五十嵐です。
ชื่ออิการาชินะคะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะพี่กวางตุ้งกับสามีอ่ะได้มาจองเขียน ขนาดห้าสิบ
ได้ไปแล้วดีใช่ไหมอ่ะดีดีขึ้นไหม
ค่ะดีขึ้นค่ะอาจารย์บูชามาใช่ไหมคะ ขายดีมากค่ะ ยอดขายคือพุ่งขึ้นได้ดีมากเลยนะคะ โชคดีที่สั่งจองเร็วนะคะ
คนคนที่สั่งอาจารย์ไปอ่ะก็มีหลายคนในเยอรมันก็เยอะในสวิตเซอร์แลนด์ก็เยอะในออสเตรเลียก็เยอะอเมริกาก็เยอะคนไทยไปอยู่ต่างต่างประเทศนะแล้วคนไทยในเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก
ก็เลยสั่งเพิ่มนะคะ
handmade เลยค่ะอาจารย์
ก็ดีใจด้วยนะที่หนูค้าขายดีกำไรเยอะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะอาจารย์ อย่างสามีเดือนที่แล้วถูกลอตเตอรี่ <laughs> นะ
เยอะไหม
宝くじ当たったんですよね。いちまん円 <laughs> ไม่เยอะค่ะอาจารย์แต่ก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้ถูกนะคะ
<laughs> ที่ที่เมืองไทยอาจารย์จะดังในเรื่องของทำให้คนถูกเยอะเขาไปสั่งพยัญแล้วเขาก็ไปซื้อแล้วก็ถูกกันเยอะเดี๋ยวหนูดูนะว่าสั่งแผ่นใหญ่ไปแล้วว่าชีวิตจะดีดีขึ้นมากขนาดไหน
ค่ะ
เพราะคนที่สั่งแผ่นใหญ่จากจากอาจารย์เยอะมากในต่างประเทศก็เยอะ ที่ญี่ปุ่นก็เยอะนะเกาหลีก็เยอะเพราะเกาหลีมีคนไทยไปอยู่เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารกับ ร้านนวดร้านสปาอะไรพวกเนี้ย
พี่กวางมีอะไรจะสอบถามอีกไหมคะ
อยากจะรบกวนอาจารย์นะคะอ่าแผ่นเมตรที่สั่งนะคะ
ครับ
ที่ค่ะ ที่เคยบอกคุณลูกกอแล้วอ่าอยากเน้นเรื่องเงินนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเพิ่มโชคลาภให้ด้วย
อืมขอบคุณมากค่ะอาจารย์
<laughs>
<laughs>
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเมืองไทยมาเจอกันได้อ
ค่ะอาจารย์
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
<laughs>
あ。